โต๊ะเดียวกันเฉยๆ
อาจจะมีการกระซิบ
แต่เขามีความรู้เพราะว่าเขารู้จักวงแม่น้ำมานานมารับเลยมารับเลยมา
มาฮะเชิญหน้าเวทีฮะ
อ่ะ ครับไม่เอา
เพลงคนเลวนะ
ไม่เอาอีก
เขิน เอาไปส่งให้นู่นเลยส่งให้นู่นเลยอ่ะ พี่ยุทธเป็นคนร้องเพลงคนเลวอ่ะ เพราะพี่ยุทธเขาเป็นพี่ชายของคนเขียนเพลงไง
ก็หลัง มาริโอน่ามา
เรียวหน้ามาทีหลังละ แต่ว่าเราเดี๋ยวเราจะร้องหลังจากนี้เราจะร้องอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราไปฟังเพลงอันนี้ก่อนเพลงอะไรดูดิ
ตอนนี้ก็ได้มั้ย
เพลงนี้ไพเราะงดงามบทกวีในเสียงเพลงนะครับของนางหงาคาราวานนะครับ
ยาหายังคงเอ็นไว้ หัวใจ คงไว้เอง เป็นตามทิศทาง ยามเมื่อลม พัดมา พื้นดินมีปี ฟ้ามี เดือนดารา ลม หวนมา ฉันพบเธอ ไว้เอง ยาเมื่อยามหลับไหล ผู้เชยใบ เรียงระเน ความ หนาวเย็น น้ำค้างพรม น้ำตา เหมือนเจ้าไร้ใจ ไร้ลม ไร้มันยา ยามนิทรา เหนือเวลา เหนือกา ลมพัดสู่เจ้าลู ลมไม่ทวนทาง ลมพัดผ่านเจ้าเล่นลม สำราญอารมณ์ ลมพัดสู่เจ้า ลมมิทวนทาน ลมพัดผ่านเจ้าเล่นลม สำราญอารมณ์ อยู่ด้วยแรงอ่อนไหว ด้วยหัวใจ ชื่นชม ลม และหญ้า หญ้าและลม เสรี คืนวันพันเปลี่ยน มาชั่วนา ปี ลมวิววี พัดลีลา ไว้ ลมวิววี พัดลีลา ไว้ ขอบคุณมากครับ ครับ ผมลืมเนื้อไปหน่อยนะ ขออภัยนะไม่ได้ร้องเพลงมานานนะ หลาย
สมัยก่อนเติมก็มีเพลงจีบสาวนะ ใช่ไหมเพลงนี้เพลงที่วิสาคันทัพเนี่ย
GF
ถามคีย์กันวุ่นเลย
เจ้าช้ำช้ำเพราะใครใครเล่าใคร ทำให้เธอเศร้า บอกฉันสักนิดขอให้เธอคิดเป็นเหมือนพี่ชายเจ้า ยามใดเธอเหงา ร้าวระบมต้องสมสารเศร้า พี่คนนี้เป็นเงารับฟังเรื่องราวของเจ้าเสมอ เหนื่อยพักได้นะเธอ ทบทวนที่เธอพบเจอ ค่อยคิดค่อยค้นใครควร จดจำเก็บไว้เป็นบทเรียนก็หวังเกินไป หวังไกล กว่าความจริง ความวัยเยาว์ไม่เข้าใจเธอไม่รู้จริง ที่แล้วแล้วแล้วไป เธอต้องทำใจ เธอให้ใครเศร้า พลาดไปเพียงนิดหรือปล่อยชีวิตให้ไร้ทางว่างเปล่า คนเรามีล้มแล้วก็มีลุกยืนขึ้นก้าว เส้นทางถึงดวงดาวไม่ไกลเกินก้าวของเจ้าจะเดิน ที่แล้วแล้วแล้วไปเธอต้องทำใจ เธอให้คลายเศร้า พลาดไปเพียงนิดหรือปล่อยชีวิตให้ไร้ทางว่างเปล่า คนเรามีล้ม แล้วก็มีลุกยืนขึ้นก้าว เส้นทางถึงดวงดาวไม่ไกลเกินก้าวของเจ้าจะเดิน เหนื่อยพักได้นะเธอ ทบทวนที่เธอพบเจอ ค่อยคิดค่อยค้นใครควร จดจำเก็บไว้เป็นบทเรียนอ้าว ได้ข่าวคุณแม่มานั่งดูด้วยวันนี้จริงหรือเปล่า นั่งอยู่ตรงไหนนะคุณแม่ส่งเสียงหน่อยครับ
อ๋อยังมาไม่ถึง
ยังมาไม่ถึง รู้สึกยังไงครับมีคุณแม่มานั่งฟังวันนี้วิชิต
เฮ้ยร้องคาราโอเกะกันบ่อย
อ๋อเหรอ มาจากเมืองน่านนะฮะมาพักอยู่ที่ บ้านลูกที่ระยองนะคุณแม่น่ารักนะผมเคยไป หลายครั้งแล้วที่จังหวัดน่านนะฮะเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับผม โดยเฉพาะที่อำเภอทุ่งช้าง น่าอยู่ทุกอำเภอนั่นแหละ ทุ่งช้างจังหวัดน่านเนี่ยบ้านมือกีตาร์เราวิชิตเนี่ยอยู่ที่บ้านปอนนะฮะติดกับชายแดนไทยลาวเลยนะบ้านห้วยโกลนนะ อากาศดีมากแม่น้ำน่านนี่กว้างแค่ประมาณสัก 4-5 วาที่บ้านเขา
ต้นน้ำนะขึ้นไป
ครับช่วงต้นน้ำน่าน
กระโดดข้ามได้อยู่ หน้าแล้ง
เราเดินลุยแม่น้ำน่านนี่ประมาณน้ำไม่เกินหน้าแข้งนะฮะ ไม่เกินเข่าเรานะไม่เกินเข่า น้ำใสสะอาดเป็นหินกรวดหินเป็น เรารูบนเขาที่น้ำแม่น้ำน่านทะลุออกมาเนี่ยมันเป็นหินปูนเป็นชั้นๆเป็นน้ำตกสวยงาม ถ้ามีโอกาส สมัยก่อนพวกผมเดินป่าเข้าไปต้องค้างคืนระหว่างทางด้วยแต่เดี๋ยวนี้เขาว่ามีทางรถไปถึงแล้วนะ นี่ผมไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวแล้ว
เรียกน้ำตกวังเปียนเติม ไอ้ที่เราไปนอนพักตอนนั้น เดินไปครึ่งวันจากห้วยโกนเดินขึ้นไปเดี๋ยวนี้รถไปถึงแล้ว
มีโอกาสน่าไปเที่ยวนะครับผมจังหวัดน่านน่าอยู่ด้วยนะฮะ มีสตุ้งสตางค์ก็ไปหาซื้อที่ไว้แถวนั้น
ก็ตอนที่พวกพี่หงาเข้าป่ากันก็ไปอยู่แถวนั้นแหละ
ครับ
เพลงกล่อมลูกก็ น่าจะเกิดแถวๆนั้นแหละ
ครับ
เนาะหลายเพลงเกิดแถวๆนั้นนะครับที่ แถวต้นน้ำน่านนะครับอย่างเพลงน้าหมูเนี่ยเยอะเลยนะฮะลิงทะโมนนกเขาไฟพี่หงาก็
ใบไม้ด้วยใบไม้
ใบไม้โอ้เยอะเนี่ยชุดนั้นน่ะเต็มไปหมดเลยเพราะ มันเพลงยาว20กว่านาทีเขาหั่นเป็น เพลงจนเหลือเป็น นกเขาไฟลิงทะโมนจูบฟ้าฝากดินภาคหนึ่งภาคสองอีกนะมีภาคผีเมือง อันนั้นคือ เขาได้รับอิทธิพลดนตรีพื้นบ้านมาจากแถวแถบต้นน้ำน่านนะครับ แล้วก็มีเพลงนางหงาก็ ใกล้ตาไกลตีนนี่ก็ใช่นะครับ เพลงภูเขาอะไรเงี้ยลายกีตาร์ออกพื้นบ้านพื้นบ้านนั้นจะเป็น มาจากทางนั้นทั้งนั้นเลยนะครับแถบต้นน้ำน่านนะครับ นี่ก็อีกเพลงหนึ่งที่เขียน พี่หงาพลัดพรากจากลูกว่างั้นเถอะหลังเหตุการณ์6 ตุลานะครับตอนนี้ลูกคนนี้ก็ชื่อคณินนะครับโตแล้วนะทำงานเป็นทนายความเหรอวิ เป็นทนายความแล้วอายุ40กว่าแล้วนะ วิไม่มีไมค์เหรอเนี่ยทำไมไม่พูด
พูดไม่เข้าหูบุญเติม ให้มันพูดคนเดียวดีแล้ว ว่าแล้ว
เพลงกล่อมลูกนะครับ
ไปอยู่ตรงไหนให้ยุงกัด
วันพ่อจากเจ้ามา น้ำตาซึม